สวัสดีครับ พวกเรา Room
Five
โอ้ ชื่อหรือว่า Room ห้าศูนย์สองนั่นเองนะครับ valentine ปีนี้เรามีบทเพลงมามอบให้สำหรับทุกท่านนะครับ อย่าลืมดูทีเด็ดตอนท้ายครับ one two three four คำคำเดียวให้โลกดูสดใส ให้คุณเป็นหวานมีกำลังใจ คำคำเดียวอาจทำให้คุณร้อง ให้คุณหมดหวัง อยากจะลาตาย ให้เป็นคนดีอย่างที่ใครไม่เคยเห็น ให้เป็นคนเลวอย่างที่คุณไม่เคยเป็น เพียงคำเดียวอาจทำคุณหลงไหล ไม่รู้เหตุผล เรื่องเป็นเรื่องตาย เป็นละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังรัก ใคร มันมีพลังใจคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังรัก ใคร มันมีพลังใจคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังรัก ใคร มันมีพลังใจคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังรัก ใคร มันมีพลังใจคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง valentine ปีนี้ เพื่อคนที่คุณรักครับ โอเค yeah.